ถามกันเยอะมากว่า Touchpad ของเคสคีย์บอร์ดใสตัวดังของ NEUGADGET ตัวนี้เนี่ยทำได้แค่เลื่อนไปเลื่อนมาแค่นั้นนะหรอ จะบอกว่าไม่ใช่แน่นอน วันนี้ NEUGADGET ก็เลยจะมาแชร์ trick ใช้คำสั่งนิ้วบน Touchpad ยังไงให้สนุกมากขึ้น งั้นเรามาเริ่มกันที่คำสั่ง 1 นิ้วเลย ถ้าเราจะกดคลิกอะไรให้ใช้ 1 นิ้วกดไปบน Touchpad แต่ถ้าใครไม่ชอบการกดแล้วก็ไปตั้งค่าที่ Track Pad แบบนี้ แล้วเปิดฟังก์ชันแตะเพื่อคลิก ก็จะทำให้เราแค่แตะ Touchpad เท่ากับคลิกแล้ว เจ๋งไหมล่ะ มาต่อกันที่คำสั่ง 2 นิ้ว ให้เราใช้ 2 นิ้วในการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ไปได้เลย หรือถ้าเราแตะ 2 นิ้วพร้อมกันแบบนี้จะเท่ากับคลิกขวาเลยด้วย ยังไม่พอใช้ 2 นิ้วกางออกหุบเข้าแบบนี้จะเป็นการ zoom in zoom out ไปได้อีกทุกคนสุดไปเลย ส่วนคำสั่ง 3 นิ้วนี่ก็ปังมาก คือถ้าเราใช้ 3 นิ้วลากขึ้นจะออกมาหน้ารวมแอปได้ แต่ถ้าเราใช้ 3 นิ้วปัดจะออกมาหน้า home ทันที หรือทำแบบนี้ใช้ 3 นิ้วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจะเป็นการไล่เข้าไปที่แอปก่อนหน้าที่เคยใช้งาน ปังไหมล่ะทุกคน และนี่คือความล้ำที่เคสคีย์บอร์ดใสของ NEUGADGET ตัวนี้ทำได้ ใครสนใจปักพิกัดที่ตะกร้าส้มให้แล้ว ส่วนใครชอบ trick ดีๆแบบนี้อีกกดติดตาม NEUGADGET ไว้ได้เลยนะ